สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ชมเป็นรถ Toyota Camry นะคะ ราคาสุดประหยัดสภาพสวยแบบคุ้มค่า กันแดดกันฝนกันลมก็สบายใช้งานได้สะดวกนะคะ รถ Toyota Camry ปี 2000 ค่ะ เครื่องยนต์ 2,200 ซีซี เบนซิน LPG นะคะ เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบ ตอบโจทย์สำหรับคนชอบความประหยัดและอัตราการเร่งดีนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ เพราะอายุก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะทุกท่าน เน้นตามสภาพนะคะในราคา 38,000 บาทค่ะ รถเชื้อเพลิง 2 ระบบนะคะ เอกสารครบเล่มพร้อมค่ะ และผู้ขายก็ยังรับประกันการโอนให้อีกด้วย พิกัดดูรถนะคะ อยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีค่ะ สนใจสามารถทักคุยสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงกันได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป รถอยู่ปทุมธานีนะคะทุกท่าน เลขไมล์ก็ 300,000 กว่าโลนะคะ รถน่าจะประมาณ 25 ปีด้วยกันนะคะ ภาษีพรบ 67 นะคะ ต่อได้ค่ะ ต่อได้ปกตินะคะ 38,000 บาท สนใจโทรคุยและนัดดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ